สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปนะครับในการสอนปรับตั้งนะครับแรงดันนะครับ แล้วก็จะถอดอันนี้ออกมาครับนี่น็อตข้างหลังนะครับ ของตัวปั๊มลมนะครับ โดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ครับ แต่หัวจะไม่เหมือนกันครับนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ถอดฝาครอบนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ จะเห็นอยู่2ตัวครับ ตัวนี้กับตัวนี้ครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ แรงดันจะเพิ่มขึ้นมาอย่าไปโดนพวกไฟนะครับ ถ้าเราไม่ได้ถอดปลั๊กนะครับ เพราะมันมีไฟอยู่นะครับ คราวนี้ผมปรับตั้งให้มันได้ประมาณ 8 บาร์นิดๆนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ มันจะเริ่มทำงานที่ประมาณ 6 บาร์ครับ6 บาร์ นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ปุ่มตัวนี้นะครับ ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ ตัวนี้มันเป็นเหมือนทำให้ไกมันแข็งขึ้นอีกนิดนึงครับ อันนี้ไม่ต้องไปปรับนะมันนะครับเราปรับที่ตรงนี้ครับ มันจะห่างประมาณ 2 บาร์ครับ ถ้าเรา7เราตั้งไว้ 7 บาร์ มันก็จะเริ่มที่ 5 บาร์ครับ แล้วก็ไปตัดที่ 7 อย่างเงี้ย พอผมตั้งไว้ 8 ก็จะไปตัดที่ 6 นะครับ ถ้าปรับที่ 9 ก็จะไปตัดที่ 7 อย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าพอใส่เสร็จแล้วก็ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มือเดียวอาจจะไม่ค่อยถนัดนะฮะ โอเค เอางี้นะครับ เดี๋ยวค่อยใส่นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ